เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับ หาก Toyota Hilux Travo ที่จดสิทธิบัตรในไทยในชื่อนี้นะ มาทรงนี้นะครับ ตลาดจะแตกไหมยอดขายจะเท่ากับ Hilux Vigo Hilux Revo ไหมที่ใช้แพลตฟอร์มเดียวกัน IMV ในส่วนของขุมพลังอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับ เป็นขุมพลังเดิมนะแต่ว่า 2.4 มีโอกาสที่จะได้ปรับจูนแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้น เพื่อจะเทียบเท่ากับคู่แข่งอย่าง Isuzu D-Max ที่มีขุมพลัง Max Force 2.2 163 แรงม้า รวมไปถึงคู่แข่งหลักที่ต่อกรกับ Toyota Hilux ทั้งที่ไทยแล้วก็ที่ออสเตรเลียรวมไปถึงตลาดโลกอย่าง Ford Ranger ก็มีมาให้เลือกแทบจะทุกขุมพลัง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ standard 2.0 แรงม้าแรงบิด รวมไปถึง Raptor และยังมี Super Duty ที่เปิดตัวที่ออสเตรเลียไปเมื่อ 4 เมษายนที่ผ่านมา หาก Toyota ช้าจะทำให้ Hilux Travo ลำบากหรือเปล่า มาดูกันว่าภาพ render ต่อไปนี้จะทำให้ Travo ทำตลาดได้ดีกว่า Revo Vigo หรือว่าจะต้องปรับจูนกันอีก มาดูกันว่าจะสวยงามแค่ไหนกันภาพ render นี้ สวัสดีแฟนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตแล้วก็พาแฟนๆนะมาชมภาพ render ของกระบะ Hilux generation ใหม่นะที่จะเปิดตัวในเร็ววันนี้นะ คาดว่าจะอยู่ในช่วงปลายปี 2025 นะ แต่ตอนนี้ข่าวๆนะครับรุ่นใหม่ยังไม่มีการเปิดเผยออกมานะ วันนี้นำภาพ render มาให้กับแฟนๆได้รับชมนะครับ แน่นอนนะว่าดีไซน์ด้านหน้าที่ถูกปกปิดไปนั้นนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่อย่างแน่นอนดีไซน์จะมีความแตกต่างออกไปจากกระบะรีโวที่ขายอยู่ในโฉมปัจจุบัน รวมไปถึงกลิ่นไอของกระบะทาโคม่าที่ขายยังฝั่งอเมริกาก็จะเข้ามาผสมผสานกันกับ Hilux Travo gen ใหม่นี้ ในส่วนของงานดีไซน์ภายนอกนะดูว่าการปรับเปลี่ยนนะครับภายนอกด้านหน้าอย่างที่บอกไปมีการปรับเปลี่ยนส่วนดีไซน์ของตัวถังนะยังจะคงเอกลักษณ์ของ Travo ไว้เป็นบางจุดนะส่วน detail ด้านท้ายนะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งบริเวณกันชนด้านท้าย และมีบันไดข้างบริเวณตัวถังเหยียบขึ้นเหมือนกับกระบะ Ford Ranger แล้วก็ Mitsubishi Triton รวมไปถึง Navara ก็มีมาให้เช่นกัน สปอยเลอร์หลังใส่มาให้ในรุ่นนี้ รวมไปถึงไฟท้ายมีการปรับเปลี่ยน detail ใหม่ทั้งหมด ส่วนที่น่าเสียดายเป็นหัวเก๋งที่หลายๆคนคาดการณ์ว่า ห้องโดยสารจะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นกว่าเดิม แต่เราจะได้ดีไซน์ภายในของห้องโดยสาร จะได้กลิ่นไอของกระบะทาโคม่าความหรูหราความสวยงาม รวมไปถึงวัสดุอุปกรณ์จะมีความพรีเมียมมากกว่ารุ่นโฉมปัจจุบัน หน้าจอตรงกลางจะมีขนาดใหญ่ขึ้น รวมไปถึงหน้าจอเรือนไมล์จะเป็นแบบ full digital พวงมาลัยมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด รวมไปถึงเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold จะมาในรุ่นใหม่นี้สำหรับกระบะ Hilux gen ใหม่ รวมไปถึง Toyota Fortuner งานดีไซน์ภายในโดยรวมจะมีการออกแบบใหม่ทั้งหมด ด้วยวัสดุที่มีคุณภาพ อัดแน่นด้วยออปชั่นที่มีมาในโฉมปัจจุบัน จะเพิ่มเติมมามากน้อยแค่ไหน ต้องรอว่าโตโยต้าจะเอาใจแฟนๆชาวไทยเหมือนกับรุ่นที่จำหน่ายยังต่างประเทศมากน้อยแค่ไหน เพราะว่ารุ่นที่จำหน่ายในไทยออปชั่นอาจจะโดนตัดออกไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเมื่อเทียบกับรุ่นที่จำหน่ายยังต่างประเทศ ส่วนงานดีไซน์ต่างๆ นั้นรอดูว่าในกลางปีนี้จะมีการพูดถึงกันมากน้อยแค่ไหนสำหรับกระบะ Travo ที่จะมีการเปิดตัว ที่คาดการณ์กันไว้ตามที่สื่อไทยและสื่อนอกว่าจะเป็นช่วงปลายปี 2025 นั้น จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนรถ gen ใหม่ ในส่วนของขุมพลังแน่นอนว่าตระกูล 1GD 2.4 และ 2.8 ลิตรนั้น ยังคงจะประจำการในกระบะ Travo generation ใหม่นี้อย่างแน่นอน แต่จะมีการปรับจูนรวมไปถึงระบบไฮบริดจะเข้ามาทำตลาดในไทยหรือไม่ แน่นอนว่าไฮบริดมีจำหน่ายยังต่างประเทศทั้งออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ รวมไปถึงแอฟริกา ส่วนที่ไทยยังเป็นขุมพลังเบนน้ำมันล้วน เครื่องยนต์ดีเซล ยังไม่มีระบบไฮบริดเข้ามา แต่โตโยต้าก็มีการนำเสนอในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินทั้ง 1.5 และ 2.0 ลิตร ไม่แน่ว่าเครื่องยนต์ใหม่อาจจะมาประจำการในกระบะ Travo ใน gen ใหม่นี้ก็เป็นไปได้สำหรับเครื่องยนต์เบนซิน เพราะว่าโตโยต้าก็เคยมีเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร ที่จำหน่ายในวีโก้แต่ก็โดนตัดทิ้งไปใน Hilux Revo โฉมปัจจุบันนี้ แล้วแฟนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับกระบะ Travo ที่เราเคยสอบถามก่อนหน้านี้ว่าหากดีไซน์ออกมาทรงนี้ออปชั่นได้เท่าเดิม หรือว่ามีการเพิ่มออปชั่นมาให้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ จะสามารถตีตลาดแตกได้เหมือนเดิมหรือไม่ลองคอมเมนต์บอกกันเลยนะครับใต้คลิปนี้เลย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมจะรีบนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับชม ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถทั้ง Toyota Isuzu ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Mitsubishi และ Nissan ที่คนไทยให้ความสนใจจะรีบนำมาให้กับแฟนๆได้รับชมเป็นที่แรกเลยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ